โอเคหวัดดีทุกคนนะครับผมวันนี้จะมารีวิวอาวุธ nature นะครับ ทุกชิ้นที่อยู่ในสาย nature นะก็จะมีทั้งหมด เจ็ด ชิ้นนะครับผม ไปไม่เสียเวลาไปเริ่มกันที่สกิล passive ก่อนเลยนะครับผม passive นะครับหลังจากเราใช้สกิลครบ สี่ ครั้งเนี่ย เราจะเพิ่ม Healing Cast ขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ สาม วินะครับ Healing Cast คือผู้ให้นะครับ ก็คือถ้าเราใช้สกิลครบ สี่ ครั้งเนี่ย เราจะให้เขาได้เยอะขึ้นอีก ยี่สิบเปอร์เซ็นต์พูดง่ายๆ เหมือนตอนแรกผมฮิว พัน แต่ถ้าผมฮิวในช่วง สาม วิเนี่ย ผมก็จะกลายเป็นฮิว พันสองร้อย นะครับ ให้กับคนที่ผมฮิวให้ประมาณนี้เนาะ อันที่ สอง ก็ง่ายๆเลย ทุกครั้งที่เราโจมตีเนี่ย normal attack ก็คือการโจมตีปกติ มันจะ regen mana ให้เรานะครับ สาม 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 mana ต่อการโจมตี หนึ่ง ครั้งแค่นี้เอง ต่อไปนะครับ อันที่ สาม ก็คือทุกครั้งที่เราใช้สกิลครบ ห้า ครั้งเนี่ย จะได้เกราะเพิ่มขึ้นนะครับ ก็คือ damage resistance หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ สาม วิ เอาง่ายๆว่าใช้สกิลครบ ห้า ครั้งแล้วถึกขึ้นนั่นแหละ ต่อไปครับ อันสุดท้ายอันที่ สี่ โอเคนะ passive ที่ สี่ นะครับผมก็คือหลังจากเราใช้สกิลไปครบ หก ครั้งเนี่ย จะเพิ่มความเร็วในการวิ่งให้เรา ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เป็นเวลา สาม วิ แค่นี้เอง ง่ายๆครับ ก็คือใช้ครบปุ๊บก็รีวเร็วขึ้น อ่ะ ผมเอาให้เห็นภาพอันนึงแล้วกันเนี่ย อันนี้คือ หนึ่ง นับเป็น หนึ่ง นะ สอง อันนี้ก็นับเป็น สอง นะ สมมุติผมใช้สกิลอื่นอ่ะที่ไม่ใช่สกิล nature ก็นับนะ อย่างเช่นสกิลวิ่งเนี่ยสามมันจะขึ้นเป็น สาม ถูกป่ะ อ่ะสี่ ห้า หกเนี่ยผมก็วิ่งเร็วขึ้นเห็นปะ แค่นี้เองครับผมเนี่ยให้เห็นภาพทุกอันก็เป็นอย่างนี้ครับไออันที่เขียนว่าแบบใช้สกิลครบสี่ครั้งแล้วได้อะไรเงี้ยมันมันก็เป็นอย่างนี้เหมือนกันหมดเลยทุกอันก็คือใช้ครบก็ได้ แต่ว่าได้ความสามารถที่ต่างกันแค่นั้นเอง มาต่อไปเรามาเริ่มกันที่สกิล Q ทั้งหมดนะครับผมสกิล Q สกิลแรกก่อนเลยนะครับมันจะทำการแปะใบไม้เนี่ยไปที่ตัวเป้าหมายที่เราเลือกหนึ่ง stack ซึ่งแปะได้สูงสุดสาม stack ซึ่งทุกๆหนึ่ง stack เนี่ยมันจะได้ heal ตามที่อ่าสกิลกำหนดไว้นะครับผมมา ผมผมแปะไปหนึ่งปุ๊บเนี่ยมันจะได้ regen ทีละวิจริง ๆ เหมือนมันจะถี่กว่าหนึ่งวิด้วยนะ ผมไม่แน่ใจว่าหนึ่งวิหรือเปล่าแต่เหมือนมันถี่กว่านะครับผมอ่าแล้วใบไม้เนี่ยมันจะอยู่แปดวิถ้าสมมติครบแปดวิอ่ะมันก็จะหายไปแบบเมื่อกี้นะครับ เห็นไหมอ่าประมาณนี้ ซึ่งถ้าสมมุติว่าเราแปะเพิ่มเนี่ยมันก็จะกลายเป็นสอง stack นะครับ ก่อนมันจะหายเงี้ยเนี่ยผมแปะเพิ่ม นะมันก็จะกลายเป็นสองแทนมันก็จะฮิวเยอะขึ้น ซึ่งมันจะได้สูงสุดสามครับนี่อย่างนี้อันนี้คือสุดสามเห็นไหมก็จะเป็นฮิวครั้งละห้าสิบห้าแล้วถ้ามันสามนั้นนะผมฮิวอีกรอบนึงเนี่ยใบไม้มันจะหายไปแต่ผมจะได้ mana เพิ่มขึ้นสิบเจ็ดนะครับผมต่อไปเป็นสกิลที่สองนะครับผมเมื่อกดแล้วนะครับผมมันจะ buff ตัวเองนะครับเมื่อเรากด buff เนี่ยให้เห็นภาพนะมันจะมีสัญลักษณ์ขึ้นอย่างนี้นะครับผมเป็นห้าเขี้ยวนะครับซึ่งซึ่งถ้ามันมีห้าเขี้ยวเนี่ยก็คือบ่งบอกถึงว่าเราโจมตีได้ห้าครั้งนะที่มันจะตีแล้วติดล่างนะครับผมก็คือการโจมตีห้าครั้งกดแล้วแบบ buff มันจะอยู่สิบวิก่อนที่มันจะหายไปแล้วทำให้การโจมตีห้าครั้งของเราเนี่ยทำ damage เสริมนะครับผมเป็นลากแล้วก็แรงขึ้นอีก สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมเป็นเวลาสิบวิ อ่ะกดแล้วเนี่ยถ้ามีเขี้ยวคือมันอยู่ห้าครั้งใช่ไหมถ้าผมผมตีไปหนึ่งทีเนี่ยลากมันก็ขึ้นแต่ว่าเขี้ยวมันก็จะลดลงนะครับเหลือแค่สี่อะไรประมาณนี้นะครับเนี่ยแล้วผมก็ตีแรงขึ้นอย่างนี้นะครับผมอ่ะซึ่งไอ้ล่างเนี่ยนอกจากทำให้ตีแรงขึ้นแล้วเนี่ยมันยังตีกระจายได้อีกนะครับก็อย่างสมมุติเราตีศัตรูตัวหนึ่งเนี่ยอย่างนี้ครับ เห็นไหมว่ามันกระจายโดนข้างๆด้วยก็คือน้องกระต่ายตายด้วยก็คือ nature เนี่ยเอาไปโซโล่ดันเขียวได้นะเพราะว่าท่าเนี่ยทำให้ตีแรงแล้วก็สามารถตีแล้วไปกระจายโดนมอนตัวอื่นได้เนี่ยก็ประมาณเนี้ยเราตีหมดห้าครั้งนะครับผมไปอย่างนี้เขี้ยวก็จะหายไปหมดนะครับถ้าเราตีหมดห้าครั้งก่อนเขี้ยวมันหายเองเนาะ ปุ๊บก่อน buff มันหายเองนั่นแหละแต่ buff มันเป็นเหมือนเขี้ยวผมก็เลยเรียกเขี้ยวจริงๆมันเหมือนหนามแหละมันไม่ใช่เขี้ยวหรอกอ่ะเนี่ยเป็นอย่างนี้ครับเห็นไหมจะสังเกตว่ามันค่อนข้างมันก็ค่อนข้างแรงนะครับ อืม ประมาณนี้ buff ได้เรื่อยๆเลยนะครับต่อไปเป็น skill Q อันที่สามนะครับผมมันจะสร้างต้นพืชนะครับต้นพืชเวทออกมาเป็นวงแบบเล็กๆซึ่ง เมื่อเวลาสร้างออกมาแล้วเนี่ยจะสามารถให้พันธมิตรเนี่ยหรือว่าเพื่อนเราเนี่ยใครก็ได้ที่ไม่ใช่ศัตรูเรามาเดินเหยียบได้แล้วมันจะได้ stat ใบไม้เนี่ยหนึ่งนะครับ stat ใบไม้คือไอแบบ skill หนึ่งอันแรกจำได้ไหมครับที่แบบเราเลือกเป้าหมายเนี่ยแล้วเรากดปุ๊บมันจะแปะมีใบไม้ขึ้นมาเลยอ่ะอันนี้ก็คล้ายๆกันเพียงแต่ว่ามันเป็นแบบวางนะครับผมนี่วางไว้อย่างนี้ เป็นวงประมาณนี้นะครับผมซึ่งเวลาเห็นไหมพันธมิตรเดินเหยียบเนี่ยมันก็มันก็จะมีใบไม้ติดขึ้นมาหนึ่งก็คือติดขึ้นมาหนึ่งต่อแบบไอหนึ่งเนี่ยหนึ่งวงที่เราวางเนี่ยถ้าสมมุติเหยียบไปปุ๊บก็ติดอีกไปเหยียบ โอเคอ่ะเหยียบวงที่สองปุ๊บติดมันก็จะเป็นสอง stat นะครับผมแบบนี้แต่ว่ามันมีความสามารถพิเศษอีกอย่างหนึ่งตรงที่ว่าในระหว่างวงที่เหยียบเนี่ยจะสังเกตว่ามันมีละอองกระจายอยู่นะครับอ่ะเหยียบไป จะเห็นว่ามันมีละอองกระจายออกรอบตัวนะครับซึ่งไอ้ละอองที่กระจายออกรอบตัวตรงเนี้ยถ้าหากว่าเรามีเพื่อนอยู่ใกล้ๆเนี่ยในรัศมีห้าเมตรจากไอ้วงที่กระจายออกนะเพื่อนจะได้ stat ใบไม้ด้วยนะครับผมซึ่งได้สูงสุดห้าคนครับพูดง่ายๆคือ เราวางใบไม้ไปเสร็จปุ๊บมีเพื่อนมายืนลุมกันเนี่ยห้าคนเนี่ยอ่ะเหยียบไปก่อนธรรมดา แล้วถ้าเพื่อนอยู่ในฟองเนี่ยเพื่อนก็จะได้ใบไม้ด้วยยกตัวอย่างเช่นผมสมมุติว่าอ่ะผมวางไว้ตรงนี้เนี่ยแล้วผมอยู่ใกล้ๆคนที่เหยียบเนี่ย อ่ะให้อยู่ในระยะฟองเนี่ยเห็นไหมว่าผมได้ใบไม้ด้วยเนี่ยประมาณเนี่ยครับก็คือเอาง่ายๆว่าคนเดียวเก็บเนี่ยมันก็สามารถกระจายไปส่งต่อให้อีกห้าคนได้หรืออีกสี่คนผมก็ไม่รู้เหมือนกันว่าไอ้คำว่าห้าพันธมิตรเนี่ยมันรวมตัวเองด้วยหรือเปล่ามันรวมคนที่เหยียบด้วยหรือเปล่าแต่น่าจะรวมแหละถ้าถ้ามันรวมเนี่ยก็แปลว่ามันจะได้สูงสุดอีกสี่คนนะครับที่เหยียบนี่ประมาณนี้เห็นไหมผมก็ได้ด้วยเนี่ยได้ทั้งคู่เลยนะใครเหยียบก็ได้นะขอแค่อยู่ใกล้กันเนี่ยเห็นไหมผมก็ได้สองแต่ถ้าสมมุติว่าไม่อยู่ใกล้กันเนี่ยผมออกห่างเนี่ย ผมก็จะไม่ได้แล้วนะอีกคนที่เหยียบก็จะได้ฝ่ายเดียวนะเป็นสามเห็นไหมผมก็ยังมีสองเหมือนเดิมต่อไปนะครับ skill Q หมดละเป็น skill W ทั้งหมดนะครับ skill W skill แรกนะครับคือนึกสภาพเหมือนของโฮลี่เลยที่แบบว่าฉีดแล้วเพิ่มเลือดนะครับก็คือให้เราเลือกเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายแล้วตัวเราจะยืนไล่อย่างนี้นะครับจากนั้นเราจะเพิ่มเลือดให้เขาแล้วก็ mana ให้เขานะครับผมป่ะประมาณนี้เนาะเดี๋ยวผมรี skill ให้ดูอีกรอบใช้แต่ตัวเองก็ได้นะ เห็นไหมครับเนี่ยจะ regen เลือดแล้วก็ mana แล้วก็จะมีหลอดอยู่ว่ามันจะหมดตอนไหนก็คือนะครับในระหว่างที่เราฮิวอยู่ทุกคนสังเกตหลอดนะมันจะมีหลอดเขียวๆอย่างนี้ใช่ไหมเพื่อบอกว่าเราจะฮิวตอนไหนแต่ถ้าหากว่าเราได้รับ damage เนี่ยไอหลอดเนี่ยมันจะยิ่งสั้นลงสั้นลงครับต่อการที่เราได้รับ damage หนึ่งครั้งอะไรประมาณเนี้ย อ่ะเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ เอ ไอ ตีผมนะครับอ่ะกดมาตีตีมาเลย เห็นไหมครับ เนี่ยคือฮิวผมหายหมดแล้วนะผมโดนตีไปแค่สองทีเองตลอดมันลดแบบตึบตึบอะคือลดลดไปเลยเออเหมือนโดนตีแล้วหลอดลดอะประมาณนี้นะมันไม่ใช่มันไม่ได้ตีแล้ว stun นะครับแต่คือนั่นแหละมันถ้าเราตีแล้วเนี่ย ถ้าเขาตีแล้วเนี่ยหลอดผมมันจะลดนะครับผม เห็นปะ เห็นปะเมื่อกี้มันลดไปตึบหนึ่งสองตึบเลยประมาณนี้นะครับผมแค่นี้แหละโอเค skill W skill ที่สองนะครับก็คือล้าง buff นะผมเรียกมันว่าล้าง buff เพราะว่ามันเหมือนล้าง buff ของหมวกเมอร์เซนอะไรพวกนี้นะที่มันล้าง buff ดีได้ด้วยเออไม่ใช่ล้าง buff ดีผู้ผิดล้าง buff ไม่ดีที่เราติดนะครับผมซึ่งมันจะมีความอีกความสามารถหนึ่งนะครับก็คือนอกจากล้าง buff เนี่ยมัน heal ได้ด้วยนะครับผมซึ่งมันจะ heal ตาม stat ใบไม้ที่เรามีอยู่เห็นไหมครับถ้า stat ใบไม้ศูนย์มันก็จะ heal หนึ่งร้อยสี่สิบสามถ้า stat ใบไม้หนึ่งก็จะ heal หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าถ้า stat ใบไม้สองก็ heal เท่านี้เท่านี้เอาง่ายๆว่ายิ่ง stat ใบไม้เยอะยิ่ง heal เยอะครับแต่ถ้าเราใช้เปล่าๆเนี่ยแบบไม่มีอะไรเลยเนี่ยศูนย์เนี่ยก็จะจะ heal น้อยเห็นปะ เนี่ยผมได้ heal มาหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าเมื่อกี้เห็นไหมครับอ่ะจำไว้นะครับหนึ่งร้อยเจ็ดสิบเก้าสมมุติผมมีอ่าใบไม้อยู่ที่ตัวอ่าหนึ่ง ปึ๊บเนี่ยกลายเป็นสองร้อยยี่สิบสี่เนี่ยอะไรอะไรอะไรทำนองเนี่ยครับสมมุติว่าผมมีติดอยู่สักอ่ะเอาเต็มเลยแล้วกันก็คืออ่า สามนะครับผม อ่าโอเคผมมีสามละเดี๋ยวรอก่อนฮิวปุ๊บเนี่ยผมก็ได้สามร้อยแปดสิบเจ็ดนะครับผมอะไรประมาณนี้อ่าแล้วก็ยังสามารถล้าง buff ได้ได้ด้วยนะครับแต่ซึ่งไอการฮิวเนี่ยมันฮิวพันธมิตรได้ด้วยแล้วก็มันฮิวได้สูงสุดแค่ห้าคนนะครับผมก็คือถ้าเกินอย่างนี้คนอื่นก็จะไม่ได้ฮิวแล้วนะนะคนที่อยู่ในวงนะครับได้ห้าคนเนาะประมาณนี้อ่ะแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูความสามารถล้างพวก buff กันนะครับผมเดี๋ยวจะให้ เอ ไอ stun ผมนะครับ จัดมา ปึ๊บอย่างนี้นะครับเห็นไหมผมโดน stun ผมก็กดได้แล้วผมก็ใช้ใส่ตัวเองปุ๊บผมก็คือหาย stun ปึ๊บอ่ะโอเค buff หลับก็ได้นะครับผมประมาณนี้ หมวกใบมันจะได้หรือเปล่าผมไม่แน่ใจนะเพราะว่ามันเป็นหมวกใบแบบ smoke นะครับมาอ่ะใช้มางั้นก็ใบมา อ่ะโอเคได้นะครับแต่ว่าถ้ายังอยู่ในวงก็โดนใบเหมือนเดิม ก็คือกดได้แต่อยู่ในวงก็ยังโดนใบเหมือนเดิมนะถ้าเป็นหมวก smoke อย่างนี้เพราะว่ามันเป็น smoke แบบ smoke แบบใบมันอยู่ที่พื้นอ่ะมันไม่ได้อยู่ที่ตัวเรานะมันไม่ได้เป็น buff ติดตัวเราแต่มันอยู่ที่พื้นนะ โอเคแต่ถ้าเป็นอย่างกรณีใบอยู่ที่พื้นของเมนเนี่ยอันนี้มันจะหายเลยนะครับจากที่ลองมาเพราะว่ามันน่าจะกากกว่านะ เห็นไหมว่าผมหายเนี่ยแต่ทั้งที่ผมยังยืนเหยียบวงใบอยู่เนี่ยทั้งทั้งที่อันนี้มันก็อยู่ที่พื้นเหมือนกันนะแต่ว่าอันนี้คือผมหายนะครับผมอ่าแต่ว่าถ้าเป็น smoke คือผมไม่หายนะอ่าคือถ้าผมเดินเข้ามาเงี้ยแล้วผมกดเนี่ยล้างอ่ะผมหายนะแต่ถ้าผมเดินออกแล้วเดินกลับเข้ามาใหม่เนี่ยเหมือนมัน active ใหม่อีกรอบนะก็คือผมโดนใบใหม่เออแต่ถ้าเราอยู่แช่ยาวๆเนี่ยจนกว่ามันจะหมดเนี่ยอันนี้ก็คือเราก็ไม่โดนนะเอาง่ายๆว่าเอาสมมุติว่าถ้าเจอเมตรใบแล้วใช้อันเนี้ยล้างนะครับก็ก็ถ้าเดินออกมาแล้วก็อย่าก็อย่าเดินกลับเข้าไปแล้วกันก็แค่นั้นแหละหรือไม่ก็ถ้าจะไม่ออกก็อยู่ยาวๆครับอืมก็ก็ไม่โดนอะไรละประมาณนี้นะครับผมต่อไปเป็น skill W อันที่สามนะครับผมก็คือมันจะสร้างเกราะขึ้นมานะครับผมให้เป้าหมายที่เราเลือกซึ่งจะได้เกราะนะครับแล้วก็ได้ healing receiving อ่ะ healing receiving คือผู้รับนะครับไม่รู้ว่าจำกันได้หรือเปล่านะ healing receiving คือผู้รับก็คือคนที่ได้รับโล่เนี่ยจะได้รับ heal แรงขึ้นเพราะว่ามันเป็น healing receiving แปลว่าใครที่ได้โล่เนี่ยจะได้ heal แรงขึ้นแค่นั้นเองแล้วก็ได้เกราะด้วยนะครับผมอ่ะมาดู skill หนึ่งเมตรฟาดนะครับมาฟาดมา สองร้อยสิบ นะครับผมอ่าประมาณนี้อันนี้คือ skill หนึ่งแบบผมยังไม่ใส่เกราะนะแต่ถ้าผมใส่เกราะปุ๊บอ่ะมาฟาดมา เหลือแค่ร้อยเจ็ดสิบนะครับผมก็คือลดลงไปค่อนข้างเยอะเลยทีนี้เรามาดูพิวแบบใบไม้ธรรมดานะครับผมแปะหนึ่ง stat เนี่ยผมได้สิบแปดเห็นปะ แปะสองผมได้สามสิบเจ็ด แปะสามผมได้ห้าสิบห้านะครับผมอันนี้คือกรณีที่เรายังไม่มี skill สองนะครับผมแต่ถ้าเดี๋ยวเรามี skill สองผมขอลองใช้ดูอ่ะมันจะได้เจ็ดสิบเจ็ดนะครับผมสำหรับสาม stat แต่ถ้าหนึ่งจะกลายเป็นยี่สิบหกถ้าสองกลายเป็นห้าสิบเอ็ดเห็นไหมครับ มากขึ้นอ่ะก็คือใครที่ได้รับ skill สองเนี่ยนอกจากถึกแล้วยังโดนฮิวยังได้รับฮิวมากขึ้นด้วยประมาณนี้ครับผมจบละง่ายๆมีแค่นี้เองต่อไปเป็น skill W skill สุดท้ายนะครับ skill W skill ที่สี่นะครับผมคือมันจะทำการเลือกเป้าหมายก่อนนะครับก็คือเราต้องเลือกเป้าหมายก่อนว่าเราจะใช้ให้เพื่อนหรือเราจะใช้ให้เราแต่ว่าได้เฉพาะเป้าหมายที่เป็นพันธมิตรเท่านั้นนะครับผมซึ่งหลังจากเราเลือกเสร็จเนี่ยมันจะกระจายเป็นเหมือนลมสีเขียวๆออกมานะครับผมแล้วคนที่เราเลือกเนี่ยจะได้เกาะเฉพาะคนที่เราเลือกนะจะได้เกาะขึ้นแปดสิบหกนะครับเป็นเวลาสองวิก็คือถือขึ้นนั่นแหละเฉพาะคนที่เราเลือกนะซึ่งไอ้ลมเนี่ยเวลาที่มันกระจายไปหาคนข้างๆเนี่ยคนข้างๆจะได้รับใบไม้นะครับผมตามจำนวน stack ที่คนที่เรา กระจายลมให้ตอนแรกอะครับ อ่ะพูดอาจจะงงแต่ถ้าใช้ให้ดูน่าจะเข้าใจก็คือสมมุติผมแปะ stat ให้เป้าหมายนะครับที่ผมเลือกหนึ่ง สองอย่างเงี้ยแล้วผมกดกระจายลมใส่ตัวเป้าหมายที่ผมแปะ คนที่อยู่รอบๆจะได้สอง stat เห็นปะเนี่ยผมมีขึ้นมาสอง stat แล้วก็คือแต่ว่าไอคนที่ ผมปล่อยลมให้เนี่ยก็คือคนที่ผม mark เป็นเป้าหมายเนี่ยมันจะได้เพิ่มอีกหนึ่ง stat งงไหมเหมือนจะงงแต่ไม่น่างงหรอกก็คือ ผมแปะให้เขาสอง ถ้าผมกดเนี่ย skill สองให้เขาเนี่ย skill เนี่ยกระจายลมให้เขาเนี่ยเขาจะได้เป็นสามแต่ว่าคนที่โดนลมเนี่ยที่กระจายออกมาจากรอบตัวเขาเนี่ยจะได้สองนะครับผมสมมุติผมแปะที่ตัวผมหนึ่งแล้วผมกระจายลมให้ตัวเองอ่ะไอคนที่ผมก็จะได้เพิ่มอีกหนึ่งแต่ว่าคนที่โดนกระจายลมจะได้หนึ่งเท่ากับตอนที่ผมมีดูนะครับ เนี่ยผมได้เพิ่มอีกหนึ่งเป็นสองเห็นไหมแต่ว่าคนที่อยู่ข้างๆผมเนี่ยก็ได้หนึ่งเพราะว่าผมกระจายลมตอนปัจจุบันนะที่ผมมีก็คือหนึ่งนะครับผม แต่ถ้า เราทำอย่างนี้ ดูนะครับอ่ะเราให้ตัวเองสอง อ่ะเราได้สองแล้วนะแปลว่าคนที่เรากระจายลมอ่ะเขาจะได้สองถูกไหมแล้วเขามีอยู่แล้วหนึ่งถ้าผมกระจายลม มันก็จะเป็นสามทั้งคู่นะครับเพราะว่าผมมีอยู่สองผมให้ตัวเองผมได้หนึ่งแล้วก็คนที่โดนกระจายลมเนี่ยมันได้ตอนที่ผมมีอยู่สองก็เท่าเขาเท่ากับเขาบวกไปสองกลายเป็นหนึ่งบวกสองก็เป็นสามก็จะได้เป็นสามทั้งคู่ประมาณนี้ครับก็ลองไปคิดหาเทคนิคเล่นดูเอาแล้วกันว่าจะ combo อะไรยังไงถ้าใช้ skill สองเป็นอันนี้นะจะ combo แปะให้ตัวเองเท่าไหร่แล้วก็จะกระจายลมให้คนไหนให้คนที่แปะเท่าไหร่อะไรอย่างงี้ก็เลือกเอาเลยครับอ่ะสมมุติคนที่แปะมีสามอย่างเงี้ยก็ง่ายๆเลยคุณก็กระจายลมไปเนี่ยไอคนที่ได้รับเนี่ยมันก็ได้สามก็แค่นี้เองเอาง่ายๆว่าคุณแปะให้คนคนหนึ่งสามอ่ะหรือแปะให้ตัวเองก็ได้สามอ่ะแล้วคุณกระจายลมไปให้คนอื่นอ่ะคนอื่นมันก็ได้สามเท่าคุณอ่ะแค่นั้นเองมันไม่ต้องคิดเยอะขนาดนั้นหรอกครับแบบบวกเลขอะไรเงี้ย เวลาเราเล่นจริงอะนะอืมโอเคก็จบแล้วนะครับสำหรับ skill Q กับ W ของ Nature ทั้งหมดนะครับผมต่อไปจะเป็น skill หลักนะครับของแต่ละไม้นะครับผมก็คือเนี่ยแหละตามนี้แหละเดี๋ยวมาดูกันนะครับผมอ่ะ skill หลักของ Nature Staff นะครับก็คือง่ายๆเลยถ้าเรามี stat ใบไม้นะครับผมเราจะได้รับ heal ตาม stat ใบไม้นะครับผมตอนที่เรากด ulti เนี่ยผมมีถ้าผมมีศูนย์ได้ร้อยเจ็ดแปดถ้าผมมีหนึ่งได้ร้อยสองสองเอาง่ายๆมันเหมือน skill W skill นี้เลยเนี่ยถ้ายิ่ง stat ใบไม้เยอะยิ่งได้เยอะยิ่งมีน้อยก็ยิ่งได้น้อยนะครับผมแต่ว่ามีความสามารถหนึ่งคือถ้าเรามี stat รากนะครับก็ก็คือ skill รากด้วย skill Q อันนี้แหละเนี่ยที่กดแล้วมันได้แบบตีเป็น buff รากนะครับผมอ่ามันมีอันนี้เพิ่มเข้ามาด้วยเดี๋ยวให้ดูว่าต่างกันตรงไหนนะครับผมก็เริ่มจากความสามารถแรกก่อนเนาะถ้าเรามี stat ใบไม้เยอะเราได้เยอะมีน้อยเราได้น้อยอ่ะเดี๋ยวให้เห็นภาพนะเราจะฮิวพร้อมกันเลยนะครับก็คือผมจะแปะไว้ที่ตัวเองหนึ่งนะครับผมเอาเดี๋ยวเอาสักสองก็ได้แล้วผมแปะให้ที่ เอ ไอ นะครับอ่ะเอาเอาหนึ่งกับสามแล้วกันจะได้เห็นความแตกต่างเยอะๆเลย ผมแปะให้ เอ ไอ สามนะครับแล้วตัวผมเองมีหนึ่งนะครับผมจะฮิวนะครับดูดีๆนะ เห็นไหมว่าผมบวกสองร้อยยี่สิบเจ็ดแต่ เอ ไอ บวกสี่ร้อยกว่าๆนะครับผมก็คือเนี่ยตามนี้มันจะสร้างวงฮิวออกมารอบๆอย่างนี้นะครับแล้วก็มันจะฮิวเยอะตามใบไม้ของคนที่เราฮิวให้นะครับถ้าใบไม้ยิ่งเยอะก็ยิ่งฮิวเยอะใบไม้ยิ่งน้อยก็ยิ่งฮิวน้อยแค่นี้ครับผมอ่ะอันแรกนะครับต่อไปเป็นอ่าความสามารถที่สองนะครับก็คือใช้กับ stat รากถ้าเรามี stat รากอยู่นะครับผม แต่ว่าเรามีเท่าไหร่ก็ได้นะแต่อย่างน้อยเนี่ยต้องมีสามนะครับคือถ้าเรามีอย่างน้อยเนี่ยถึงสามเนี่ยเราจะ root นะครับผมศัตรูที่อยู่รอบ ulti เราแล้วก็ทำ damage นะครับผมอ่ะเดี๋ยวลองให้ดูเลยจะได้เห็นภาพนะครับอ่ะดูนะครับ stat รากของผมปุ๊บขึ้นมาแล้วนะครับผมอย่างนี้อ่ะสมมุติผมมีอยู่ห้านะผมกด ulti เห็นไหมครับมันก็จะ root คนที่อยู่รอบๆเงี้ยครับ root แค่แป๊บเดียวครับไม่นานมากอ่าแล้วก็จะทำ damage นะครับผมแต่ถ้าหากว่าผมเขาบอกว่าต้องมีสามหรือว่าอย่างน้อยสามขึ้นไปเนี่ยแปลว่าถ้าผมมีหนึ่งเนี่ยมันจะต้องไม่ติดใช่ไหมมีหนึ่งหรือสองอ่ะผมผมมีหนึ่งแล้วกัน อ่าโอเคเห็นไหมครับก็จะเป็นอย่างนี้ครับมันก็จะไม่แสดงผลนะครับก็คืออย่างน้อยต้องมีอย่างน้อยสามขึ้นไปนั่นเองนะครับผมถึงจะแสดงผลนะ อ่าต่อไปจะเป็น Great Nature Staff นะครับผมก็คือต่อจากอันแรกเลยจะเป็นแบบเวอร์ชัน Great นะครับก็คือใหญ่กว่าอันแรกนั่นเองแค่นั้นเองนะครับผม อ่ะ ulti ของเขานะครับก็คือเลือกเลือกเป้าหมายหนึ่งเป้าหมายนะครับผมแล้วก็เป้าหมายที่เลือกเนี่ยจะได้เกาะนะครับผมเป็นเวลาแปดวิจากนั้นเนี่ยเมื่อได้รับ damage เนี่ย จะได้รับ heal นะครับผมอ่ะโอเคอันนี้ผมต้องเลื่อนรถก่อนนะ อ่ะเอาเป็นว่าหลักๆคือคนที่ได้รับ buff เนี่ยครับโดนตีแล้วเนี่ยจะ regen เลือดเพิ่มขึ้นต่อการที่โดนตีหนึ่งครั้งต่อหนึ่งฮิตนะครับผม นี่ครับผมใช้ปุ๊บอ่ะแล้วถ้าผมโดนตีเห็นไหมเลือดผมขึ้นห้าเก้าเนี่ยโดนตีเลือดขึ้นห้าเก้าคือโดนตีทีนึงเลือดก็ขึ้นทีนึงอะครับเนี่ยอย่างเงี้ย เห็นปะ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งมันใช้ได้ดีกับพวกที่เป็นแบบ damage over time ครับเช่นพวกพิษพวกไฟอะไรพวกเนี้ยมันมันก็ขึ้นรัวๆเลยนะเพราะว่าติดพิษติดไฟติดเผานะครับผมเนี่ยเลือดเราก็จะขึ้นรัวๆเลยแค่นี้เองนะครับผมหมดละ โอเคต่อไปนะครับเป็น Wild Staff นะครับผมก็ง่ายๆเลยง่ายมากด้วยก็คือมันจะสร้างวงวงหนึ่งขึ้นมาซึ่งหลังจากมันสร้างวงเสร็จเนี่ยวงเนี้ยจะอยู่ได้ทั้งหมดหกวินะครับผมแล้ววงมีรัศมีเจ็ดเมตรนะครับผมแล้วก็สามารถฮิวคนที่อยู่ในวงได้สูงสุดสิบคนนะครับผมพันธมิตรสิบคนเนาะรวมตัวเราด้วยนะครับผมซึ่งคนที่อยู่ในวงเนี่ยก็จะได้รับฮิวทุกๆหนึ่งวินั่นแหละระหว่างที่วงมันอยู่สรุปคือถ้าอยู่ตั้งแต่แรกเนี่ยก็ได้รับฮิวหกครั้งนะครับก็แค่นี้เองเนี่ย เนี่ยผมได้ร้อยหนึ่งอ่ะคนคนไม่อยู่ก็ไม่ได้เนี่ยอย่างผมไม่อยู่ผมก็ไม่ได้ เนี่ยแค่เนี้ยครับแต่ผมรู้สึกว่ามันเหมือนมันเกินหกนะ คือผมรู้สึกว่ามันอยู่หกวิก็จริงแต่เหมือนอัตราฮิวมันเกินหกอ่ะหรือผมนับผิดก็ไม่รู้ผมขอลองดูอีกรอบนึง แต่ผมเหมือนมันเกินจริงๆนะ หนึ่ง สองสามสี่ห้าหกโอเคไม่เกินผมมั่วขอโทษครับ ต่อไปนะครับผมเป็น Blight Staff นะครับผมก็ ulti นะครับกดแล้วจะได้รับความเร็วเพิ่มขึ้นนะครับผม สิบห้าเปอร์เซ็นต์ กดแล้ว ulti จะอยู่ที่ตัวเรานะอันนี้ผมให้เห็นภาพก่อนมันเป็นอย่างนี้ครับกดแล้วจะสร้างวงฮิวเพิ่มรอบๆแล้วเราก็จะทำอะไรไม่ได้นะนอกจากเดินเฉยๆแล้วก็เราจะวิ่งเร็วขึ้นนะครับผมแล้วก็ถ้าใครที่อยู่รอบวงเราเนี่ยก็จะได้รับฮิวด้วยแบบที่เราได้รับนะครับได้สูงสุดอ่าทั้งหมดนะครับสิบพันธมิตรนะครับก็คือสิบคนนะครับผมเหมือนเดิมนะได้สูงสุดแค่สิบคนนะแล้วก็อีกความพิเศษหนึ่งคือเนี่ยระหว่างที่เราใช้เนี่ยเราจะไม่สามารถโดน cancel ได้นะครับก็คือระหว่างที่เรากด skill เนี่ยแล้วเราโดน stun โดนใบโดนอะไรก็ตามเนี่ยคือตัวเราโดนนะเราโดน stun เราก็อยู่นิ่งกับที่เราโดน root เราก็อยู่นิ่งเราโดน interrupt เราก็เออตามนั้นอ่ะหรือเราโดนใบเราก็โดนใบจริงๆแต่ว่าทุกอย่างนะครับที่เราโดนเนี่ยมันจะไม่สามารถทำให้เราหยุดฮิวได้เลยก็คือเราแค่โดนเฉยๆแต่จะไม่หยุดนะครับก็เดี๋ยวจะยกตัวอย่างนะครับจะให้ เอ ไอ ทำทุกอย่างเพื่อที่จะ cancel skill ผมนะครับโอเคเริ่ม นี่ครับเขา stun เห็นไหม เนี่ยหลับผมผมก็ไม่หลับเนี่ยใบผมอ่ะ เห็นไหมครับมันมันไม่หยุดนะครับคือมันไม่หยุดเออคือผมยังไม่หยุดฮิวนะครับผมยังสามารถฮิวได้ปกตินะครับแต่ถ้าเราโดน root เนี่ยอันนี้เราหยุดเดินก็จริงนะแต่ว่ามันก็ยังไม่หยุดฮิวอะไรเหมือนเดิมเนี่ยประมาณเนี้ยโอเคต่อไปนะเป็นคาถา Druid Staff นะครับผม Druid Staff เนี่ยก็คือคิดง่ายๆครับมันจะฝังเมล็ดพันธุ์เนี่ยเอาไว้ในตัวเป้าหมายนะครับผมซึ่งเราสามารถฝังได้สูงสุดเนี่ยสองเป้าหมายนะครับผมในช่วงเวลาที่มันกำหนดเนาะก็คือเอาง่ายๆนะกล่าวคือสมมุติผมกดฝังไปนะกดฝังไปหนึ่งครั้งเห็นไหมครับมันจะมีเวลาก่อนที่มันจะนับ cooldown เนี่ยซึ่งถ้าเรากดกดอีกรอบหนึ่งเนี่ยก่อนหน้าที่มันจะ cooldown เนี่ยเราจะฝังได้อีกหนึ่งคนนะครับผมประมาณนี้ซึ่งคนที่เราฝังเมล็ดให้เนี่ยก็จะเป็นแบบเมื่อกี้ครับผมจะได้รับฮิวนะครับผมหลังจากที่ฝังเมล็ดไปสักพักหนึ่งเมล็ดมันระเบิดเนี่ยสามวิเนี่ยหลังจากฝังเนี่ยก็จะได้รับฮิวนะครับอ่ะเอาใหม่นะครับเนี่ยผมฝังไปปุ๊บจะมีแสงเขียวงี้แล้วพอครบสามวิปุ๊บ อ่ะเขาจะได้รับฮิวนะครับสี่ร้อยสี่สิบอ่ะเห็นไหมประมาณนี้แล้ว skill เราก็จะ cooldown ถ้าเราไม่รีบกดฝังอีกคนหนึ่งภายในสองวินะครับอ่ะบางคนน่าจะสงสัยว่าแล้วถ้าเราฝังสองคนพร้อมกันนะ ฝังสองทีอ่ะไปที่คนเดียวอ่ะเดี๋ยวผมลองแบบฝังคนละคนก่อนสมมุติผมฝังเขาหนึ่งผมฝังตัวเองหนึ่งเนี่ยไงครับเห็นไหมได้สองคน นะเราก็จะได้คนละสี่ร้อยนะครับผมประมาณนี้ อ่ะแล้วถ้าหากว่าเราฝังไปที่คนคนเดียวทั้งสองเมล็ดเลยล่ะมันจะได้เป็นแปดร้อยไหมอ่ะลองดูนะครับคิดว่าน่าจะสงสัยอ่ะนี่ผมฝังไปสองรอบไปนะ ได้แค่สี่ร้อยเหมือนเดิมนะครับผมประมาณนี้สรุปก็คือถ้าใช้คุ้มจริงๆเราก็ฝังไว้ที่คนหนึ่งแล้วก็ในช่วงเวลา สองจุดห้า วิก่อนมันจะ cooldown เนี่ยเราก็เลือกฝังอีกคนหนึ่งที่ไม่ใช่คนคนเดิมนะครับผมมันก็จะได้คนละสี่ร้อยประมาณนี้เนาะสำหรับ Druid Staff หมดแล้วครับผมมีแค่นี้แหละ ต่อไปนะครับอีกคาถาหนึ่งนะครับ Rampant Staff นะครับผมซึ่งนะครับมันจะสร้าง spirit animal ขึ้นมานะครับผมก็คือมันจะเป็นควางแหละเอฟเฟกต์มันจะเป็นควางเอาง่ายๆนะไม่ต้องอ่าน skill ครับผมจะอธิบายให้เข้าใจง่ายๆเลยนะครับผมก็คือมันจะสร้างเป็นทาง heal นะครับขึ้นมาหนึ่งทางซึ่งทางเนี่ยมันยาวไปยี่สิบห้าเมตรและทาง heal เนี่ยจะอยู่เก้าวินาทีนะครับอ่ะเพื่อให้เห็นภาพ เห็นปะซึ่งไอ้ทางตรงเนี้ยจะอยู่ทั้งหมดเก้าวินะครับแล้วก็ยาวยี่สิบห้าเมตรไม่ได้ยาวแค่แปดเมตรเหมือนกองไฟหลวงปู่เข็มนะครับ โอเคโอเคซึ่งนะครับในระหว่างที่ทางนี้อยู่เนี่ยจะฮิวพันธมิตรได้สูงสุดสิบคนนะครับผมก็คืออ่ะเข้าไปแล้วโดนฮิวเนี่ยได้แค่สูงสุดสิบคนนะครับผมประมาณนี้แล้วก็ทุกๆหนึ่งคนที่เข้ามาเนี่ยจะทำให้ฮิวแรงขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อหนึ่งคนที่เข้ามาครับมันเขียนอย่างนี้นะแต่ผมก็ไม่เคยลองถึงสิบคนจริงๆว่ามันมันแรงขนาดแบบเวอร์วังขนาดนั้นหรือเปล่าอ่ะลองดูนะครับวิธีการกดใช้นะครับมันจะยากหน่อย เรากด skill หนึ่งครั้งเนี่ยเราจะต้องเลือกทิศทางด้วยนะครับพอเรากดปุ๊บมันจะสร้างเป็นมันจะเป็นวง area ขึ้นมาเห็นไหมแล้วเราก็ต้องเลือกทิศทางหันนะครับว่าจะให้ควางเนี่ยมันวิ่งไปทางไหนนะครับถ้าผมผมให้มันวิ่งไปทางนี้มันก็จะสร้างทางยาวไปทางนี้นะครับอ่ะตอนนี้ผมอยู่คนเดียวนะครับผมได้ฮิวสามสิบนะครับเห็นไหมแต่ถ้าเป็นอีกคนนึงเข้ามานะครับก็จะได้เป็นสามสิบเก้านะครับผมอ่าก็คือคนยิ่งเยอะยิ่งฮิวเยอะนั่นเองนะครับผมคนที่อยู่ในทางยิ่งเยอะยิ่งฮิวเยอะ เดี๋ยวลองให้ดูอีกรอบนะครับ เอาแบบชัดๆนะครับผมอยู่คนเดียวก่อนนะ เนี่ยครับผมได้ทีละสามสิบเห็นไหมอีกคนเข้ามา อ่าก็จะเป็นสามสิบเก้านะครับผมเนี่ยแค่อยู่ในทางนี้นะครับก็ได้ฮิวแล้วนะครับผมตามทางยาวอย่างนี้เลยแค่นี้นะครับผม โอเคต่อไปเป็นอันสุดท้ายนะครับ Iron Root นะครับหรือว่าอ่าคาถาฮิวอวารอนนะของสาย Nature นะครับผมอ่าเอฟเฟกต์นะครับมันจะมีอยู่ทั้งหมดสามแบบอาจจะเข้าใจยากนิดนึงแต่ว่าไม่ยากหรอกครับผมพูดแป๊บเดียวก็น่าจะเข้าใจละแบบแรกนะครับคือลิงก์เรากับพันธมิตรก็คือเพื่อนกับเพื่อนอย่างที่สองคือพันธมิตรกับศัตรูก็คือเรากับศัตรูหรือเพื่อนกับศัตรูก็ได้อย่างที่สามก็คือศัตรูกับศัตรูนะครับผมอาจจะมีสามความสามารถเนาะซึ่งเวลาเราลิงก์เนี่ยมันจะอยู่ทั้งหมดเจ็ดวินะครับผมอ่าเดี๋ยวให้ดูหน้าตาตอนลิงก์ก่อนว่าเป็นยังไงนะครับสมมุติผมลิงก์เพื่อนกับผมนะครับเนี่ยอยู่เจ็ดวิแล้วก็ถ้าเทิร์นออกเนี่ยไกลเกินไปเนี่ยมันก็จะหลุดเลยนะครับผมอ่าประมาณนี้เพราะนั้นก็ต้องอยู่ค่อนข้างใกล้นิดนึงนะครับต้องอยู่กันภายในรัศมีสิบเมตรนะครับผมถึงจะไม่หลุดนะครับถ้าออกเดินออกไปประมาณสิบห้าเมตรมันก็จะหลุดละอ่าประมาณนี้เนาะ skill มันไม่ได้เขียนไว้นะว่าหลุดกี่เมตรแต่ว่าผมอันนี้ผมลองเดินกันดูเอานะครับผมโอเคความสามารถแรกนะครับถ้าลิงก์เรากับเพื่อนนะครับก็คือพันธมิตรกับพันธมิตรนะครับเราจะแชร์ damage กันจาก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเหลือคนละห้าสิบนะครับผมแล้วก็เวลาได้รับฮิวเนี่ยเราจะรับได้กันด้วยกันทั้งคู่นะครับผมประมาณนี้อ่ะตอนนี้เรามี เอ ไอ สองตัวนะเราให้ เอ ไอ ตัวหนึ่ง buff หอกมาตีอ่ะตีหนึ่งที อ่ะเห็นว่า damage จะเข้าประมาณนี้นะครับหนึ่งร้อยห้าสิบสองแต่ว่าถ้าผมลิงก์ตัวเองเข้ากับเพื่อนเนี่ย อ่ะเห็นไหมจะเหลือแค่เจ็ดสิบหกนะครับผมแล้วเพื่อนผมก็จะได้รับ damage ด้วยก็คือแบ่งกันคนละครึ่งแล้วถ้าผม heal เนี่ยเพื่อนก็ได้ heal ด้วยเห็นไหมครับตามนี้เห็นไหมอ่ะเพื่อนก็ขึ้นเหมือนกันแต่เมื่อกี้ผม heal ตัวเองนะ อ่ะโอเคก็อันนี้คือความสามารถที่หนึ่งนะครับที่ว่าลิงก์เพื่อนอ่าเรากับเพื่อนนะครับก็คือพันธมิตรกับพันธมิตรนะครับผมก็คือจะแชร์ damage กันแล้วก็พอจะแชร์ damage กันคนละครึ่งนะครับผมผมจะโดนครึ่งหนึ่งเขาก็จะโดนอีกครึ่งหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะแชร์ heal กัน หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ต่อไปความสามารถที่สองคือศัตรู กับเรานะครับผมก็คือศัตรูกับเพื่อนหรือศัตรูกับเราก็ได้นะครับผมก็คือพันธมิตรกับศัตรูนั่นเอง ความสามารถนะครับคือเมื่อศัตรูได้รับ heal เนี่ยเราจะได้ heal จากศัตรูเนี่ยสามสิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมแต่ว่าถ้าเราได้รับ damage เนี่ยศัตรูจะได้ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับผมอ่าประมาณนี้เนาะเอาความสามารถ damage ก่อนนะครับก็คือถ้าเราลิงก์ตัวเรากับศัตรูเนี่ยแล้วเราโดน damage เนี่ยศัตรูจะโดนด้วยนะครับผมก็คืออ่ะมา พันธมิตรกับศัตรูอ่ะเดี๋ยวจะให้เขาตีผมนะครับ อาจจะเห็นว่าเขาจะโดน damage ทีละสิบสองเห็นไหมเพราะมันแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับจากที่ผมโดนเพราะประมาณ สิบสอง สิบสาม สิบสี่นะครับผมโอเคอ่ะก็จะเป็นประมาณนี้ครับจะเห็นว่าเขาตีเขาตีผมเนี่ยเขาก็จะเจ็บนะครับก็คือเหมือนเชื่อมกันแล้วก็รับ damage ร่วมกันแต่ว่าจริงๆมันรับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์นะครับจริงๆคือมันมันน้อยมากนะผมว่าน่าจะ buff ก็ดีนะ <laughs> น้อยเกินไปนะครับรับแค่ สิบเปอร์เซ็นต์เอง ทีนี้ผมจะเชื่อมตัวเองกับศัตรูแล้วถ้าศัตรูได้ heal นะครับไป heal เนี่ยครับผมจะได้ด้วย สามสิบเปอร์เซ็นต์ของที่ศัตรูได้นะครับเห็นไหมเลือดผมกำลังขึ้นอยู่ หกสิบ ห้าสิบ อะไรเงี้ยนะที่ Holy Shield นะครับผมโอเคก็ประมาณนี้ครับต่อไปความสามารถสุดท้ายนะครับคือศัตรูเชื่อมกับศัตรูนะครับผม ถ้าเป็นศัตรูเชื่อมกับศัตรูเนี่ยเขาจะแบ่ง damage ห้าสิบเปอร์เซ็นต์เนี่ยไปให้ศัตรูอีกตัวหนึ่งที่ไม่ได้โดน damage นะครับเป็น true damage ด้วยพูดง่ายๆก็คือในกรณีที่ศัตรูเชื่อมกับศัตรูเนี่ยแล้วผมตีตัวไหนเนี่ยตัวนั้นเนี่ยจะได้รับ damage ปกตินะครับผมแต่ว่าอีกตัวหนึ่งที่เป็นฝ่ายถูกเชื่อมอยู่เนี่ยจะได้รับ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ของที่ผมตีแต่ว่าจะเป็น true damage นะครับผมประมาณนี้เป็น true damage ก็คือทะลุเกราะเอาง่ายๆอ่ะนะครับ ยกตัวอย่างง่ายๆเลยคือถ้าสมมุติผมลิงก์ผมลิงก์ เอ ไอ ตัวนี้นะครับผมแล้วก็ไปหา เอ ไอ ตัวขาวเนี่ยคือ เอ ไอ ตัวที่เป็นตัวสีเขียวเนี่ยจะโดน damage จากผม หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ปกติแต่ว่า เอ ไอ ที่เป็นตัวขาวเนี่ยจะโดน damage แค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์แต่ว่าจะเป็น true damage อ่ะก็คือโดนครึ่งหนึ่งผมตี เอ ไอ ตัวเขียวไปพันหนึ่งไอตัวที่เป็นตัวขาวเนี่ยจะโดนห้าร้อยนะครับผมแต่ว่าจะโดนเป็น true damage ก็คือทะลุเกราะไม่คิดค่าเกราะนั่นเองประมาณนี้เนาะอ่าพูดให้เข้าใจง่ายๆอ่าผมจะทำการลิงก์นะครับผม อ่าลิงก์ เอ ไอ ตัวนี้เข้ากับ เอ ไอ ตัวนี้โอเคทีนี้ผมจะตี เอ ไอ ตัวเขียวนะครับจะเห็นว่า ตัวเขียวโดน damage แล้วก็ตัวขาวก็โดนด้วยแต่ว่าตัวขาวจะโดนเบากว่าครับเพราะว่าโดนแค่ครึ่งเดียวแต่ว่าเป็น true damage นั่นเองก็คือทะลุเกราะเนี่ยครับประมาณนี้หมดละ สามความสามารถของอ่า Iron Root นะครับก็คือ Nature Avalon นะครับผมโอเคก็หมดแล้วนะครับสำหรับ Nature ทุกอันไปละบ๊ายบายแล้วเจอกัน
Suddenly it feels like heaven's not so far away. Tell me, can you hear the symphony?